นะคะ เดี๋ยวดูสักพักนึงอะเนาะ บรรยากาศร้าน รวมด้วย แกงยาง
200
อยู่ไหนป้าน อยู่ไหนคะ
วัดคณิกาผลค่ะ
โอเค
นี่สร้างรัชกาลที่3นี่ ให้ติ๊กมาถ่ายดิ
สาธุหลวงพ่อดำ
มาแล้วจอดตรงนี้ก็ไหว้เลย
ไหว้ก่อนแล้วค่อยไปเจียปึง
เขาเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะอิง อยากได้ของ
อ๋อ
แล้วมันพูดแบบ
อันนี้เราเดี๋ยวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะทุกคน
ฉันโมโห
เดี๋ยวดูซิว่า ป้าป้าจะพาไปกินอะไร
ป้าจะพาไปกินข้าว
อันนี้เขาเรียกว่าย่านอะไรนะ
อบเผือกพระพาชัย
พระพาชัยอ้าวเรามาวันนี้บุกเมืองนะคะ เข้าเมือง ย่านพระพาชัยนะทุกคน
เดี๋ยวข้างบนมีศาลเจ้าอยู่นะติ๊ก
อ๋อ โอเค นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊อ้วน เนี่ยบรรยากาศ ประมาณนี้เลย รถก็หนาแน่นอยู่เนาะ
นะ
เรารับประทานอาหารกันก่อนเนาะ
ใช่ใช่
นี่นะคะรับทุกคน เรารับประทานอาหารก๋วยเตี๋ยว
ข้าวเปลือกกระเพาะปลาหมดนะครับ
ข้าวอบเผือกหมด แต่กระเพาะปลา แล้วเอาอะไรไหม
จะกินอะไร
ข้าวต้ม ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ
หรือจะ กินอะไร ไม่ใช่จะกินอะไร
ป้าตั้งใจจะมากินข้าวอบเผือกหมดแต่เช้าเลยจ้ะทุกคน อันนี้เราก็เปลี่ยนร้านเพราะเราจะมากินข้าวอบเผือก
ป้าจะกินอะไรก๋วยจั๊บ
จะพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวจับกังอ่ะ ตรงนั้นอ่ะจับกียินป่ะ
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นปะ
ต้องเดินทางนู้นไปนู่น
จับกันต้องมาทางนี้ มาตาม
ไปวัดนั่นก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวต้องหิ้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หิ้วไว้ที่รถไง
เดี๋ยวจะเขามา เคยซื้อ ที่เคย
โอเค โชว์ค่ะโชว์
ฮัลโหล
นี่บรรยากาศตึกเก่าๆ
รับไปเลยยายแจกอยู่ตรงนั้นไง แล้วพี่ บอกพี่กุ้งยืมตังค์300พี่อ่านไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวพี่กุ้งอะ
สวยนะ
บอกถามเขาว่าค่ามอเตอร์ไซค์เท่าไหร่
พว งละ500เออน่ารักดี
60 เป็นทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
เหมาะกับแบบไป ติดตรุษจีน
260
ช่วงตรุษจีน อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าเนาะ นี่
260อ๋อ อ๋อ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 งั้นยืมตังค์ยายป๊อปไป 60 บาทนี่นะยืมป่ะ
แต่เราไม่ได้เข้าอ่ะ ไปหาอะไรรับประทานกันก่อน
60 บาท เอาตังค์เอาตังค์ เออเล่ามะพร้าวให้แกเอาไปจ่าย นี่ไงข้าวต้มกระดูกหมูอันนี้คือแบบว่า ติดของทอดติด
อืม น่ากิน เดี๋ยวเราต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม เดี๋ยวกลับมาแปะไว้ก่อน อ๋อ โอเค ไปกดคูณสองไงภาพมันเลยดูแคบๆเนาะเราก็เลยกดหนึ่งคูณหนึ่งเออ ภาพค่อยวายขึ้นหน่อยเมื่อกี้คูณสองเอ๊ะทำไมกล้องมันแบบมันแคบอ่ะ อันนี้ค่อยกว้างหน่อยค่อยยังชั่วเพราะฉันก็ว่าอยู่อึดอัด ไม่ชินไหมไม่ชิน ไม่ชินกล้องนะคะ นี่ เข้าตอกเข้าซอยทุกคน
ถ้าแกไม่ว่างตังแกก็จะเอาแบบนี้ไป ต้มไปต้ม ก็ได้นะ ไหว้บรรพบุรุษ
ได้ครับพี่
บรรพบุรุษนั่นแหละ
เอาชุดเล็กชุดใหญ่ครับ
เนี่ย
อันนี้150 120
อืม
ครับ180 140
โอเค
นี่ กุชชี่กุชชี่ ตอนเด็กๆต้องไปชลบุรีอ่ะ ไปบ้านนู้นอ่ะตอนอยู่บ้านนู้นอ่ะ
อืม
เออไปเขาอ่ะแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต้องไปบางแสน กิน กินสูตรสำเร็จแล้วลงมาก่อนกินข้าวต้มที่เขาทำให้ก่อน
ซ้ายเนี่ยป้า
พอขึ้นไปจุดเผาอะไรใดๆก็ลงมากินข้าวต้มอาบน้ำตก
อืมติ๊กกิน
เสร็จแล้วก็ไปคะ กินได้บ้านเอาทุกสิ่งอย่างที่ป้าอันนำเสนอ
สอง
นี่เหรออ๋อ
ไอ้นั่นก็อร่อยนะกระเพาะปลา
ป้าจะเอาอะไรกระเพาะปลาใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะได้
จะกินอะไรได้ไหม
กระเพาะปลาก็ได้เพราะเมื่อวานเพิ่งกินมาเลย
เออไป
ติ๊ก
อ๋อเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านเนาะ
ใช้เตาถ่านนะคะ
อืม อ๋อเขาใช้เตาถ่านแล้วก็หมูแดงก็คงจะอบอะเนาะ
ไม่เอ่ยกระเพาะปลา ออกเลยค่ะพิเศษเท่าไหร่
อ่า
เอาพิเศษ80เหรอเอาพิเศษหนึ่ง
พิเศษ
พิเศษ
เธอเอาธรรมดาเดี๋ยวกินไม่หมด
ธรรมดา ธรรมดาหนึ่งพิเศษสอง
พิเศษ พิเศษสอง
นี่เราโอเค
ปลาห้าที่เตียเคยซื้อไปให้เตียที่บอกอร่อยอะ
จาน้ำไหน
เหรอ
นี่กระเพาะปลา
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่พี่เคยกินตรงนู้นอะในตลาดใหญ่
นี่เลย
จะเล่าให้ฟังว่าไอ้คนประตูคนเปิดอะประตูเราขับอะ ตรงข้างๆอะแม่งล็อกไปไม่รู้ชนอะไรอะ
พอเปิดแล้วก็แบบ
ชนอะเออ
อืม
บอกม้าทำไม
กระเพาะปลาแท้ๆ เชื่อ อันนี้เรากำลังจะไปวัดมังกรกันนะทุกคน จริงๆมาตรงนี้ถ้าเกิดนั่งรถข้าม
เปิดแล้วก็มีโดรน
MRT มาก็มาลงสถานีวัดมังกรนะ ก็ กินกระเพาะปลาอร่อยมาก อันนี้สถานี วัดมังกร ก็มีของไหว้ตรุษจีนเพียบ
เดี๋ยวพูดเลยนะเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
พามาดูบรรยากาศในเมืองนะจ๊ะ สีสัน ละลานตา
เขาตู้เย็นได้ใช่ไหมคะ
มา สวยงามนะคะ
ที่บอกวันที่
หมดปีนี่นะหมดปีชงปีที่แล้ว
เนี่ยเมื่อกุมภาเนี่ย
เคาน์เตอร์ป้ายสี
ว่าของ
ทำบุญลงชื่อเสริมดวง
แล้วก่อนตรุษจีนวันไหนไม่จำไม่ได้แล้ว
เคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับ บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับแก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับ บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับ บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปี
บรรยากาศประมาณนี้เลย 1 2 3โอเค
เชิญค่ะเชิญค่ะขอบคุณ
นี่ไง น้ำเต้าอ่ะ
อืมฉันชอบไอ้นี่จังเลย ที่ผูกอ่ะป้า
นั่นน่ะ เงินทองไหลมาเทมาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเอาก็อ่านอวยพรสิคะปีใหม่
详细流程请与
ขอ
ซินเจีย
罗源寺联络处
ให้
ยู่อี่ซินจี้ฮวดไช้
联系。
ไอ
เชิญทำบุญถวายภัตตาหารตลอดปี ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์สิริมงคล ติดต่อห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ
ตกลงคลิปวันนี้นะคะ พาเที่ยววัดมังกรเนาะ
มังกรจ้ะ
บุก
วัดเล่งเน่ยยี่
มี ที่ถ่ายรูป เยอะเลย ขอพร
ดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับ บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง
ไอ้เจ้าแม่กวนอิมหินอ่อนน่ะเป็นหยกอ่ะไม่รู้ไปไหน
เคาน์เตอร์ป้ายสีเขียว ทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับ
เข้าไหมคะ
บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง
เข้าไหมได้อ่ะอยากเข้าไป
เคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวง
เงียบสงบดีเนาะหอมไม้เนาะ
หอมดี นี่ไงเจ้าแม่กวนอิมหยก
บุญฝากดวง
มีเพลง
แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดง
เจ้าแม่กวนอิมหยกขาว
บุญฝากดวง
อืม
สวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้ายสีแดงเชิญด้านนี้ครับ บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียว
ยังไม่ได้ อะไรกระบาลอะไรน่ะ
บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียวทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้าย
ทำใหม่หมดเลยเนี่ยกลิ่นยังอยู่เลยนะ
กลิ่นใหม่เนาะ
ใช่เมื่อก่อนแหละ
บุญฝากดวง
ดูไฟ
แก้ปีชงเคาน์เตอร์ป้ายสีเขียว
ดูประตู
ทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้าย
เนี่ยเนาะป้าอึ่งชอบประตูอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
สีแดง่เชิญด้านนี้ครับ บุญฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง
คลาสสิกคลาสสิก
เคาน์เตอร์ป้ายสีเขียว
ก่อน
ทำบุญลงชื่อเสริมดวงสวดมนต์ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้าย
อ่ะโอเคค่ะ
ไม่ค่อยยิ้มอ่ะ
ครับ
ไป
ฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเคาน์เตอร์
เสร็จจากวัดเร่งไร่ยี่นะคะ เดี๋ยว
ลงชื่อเสริมดวง
อยู่สักพักนึงอะเนาะ
ทั้งปีเคาน์เตอร์ป้าย
เข้ามาสักพักหนึ่งเราจะออกไป ซื้อบะหมี่จับกังใช้เตาถ่านด้วย
เตอร์
บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ ออกมา ข้างนอก
เมื่อวานซื้อลอตเตอรี่เขาบอกขายหมดเลย20 กว่าใบไม่ได้เอา รอ ไม่เราจ่ายเงินยากแล้วเราต้องไม่ลืม ถ้าเราลืมมันก็ศูนย์ กินน้ำข้าวพ่วงไม่เจอแสง โอ้ย
เอาไม้ซองอ่ะบ้านเราไม่มีคนกิน แต่ก็ได้แล้วนะ ได้ feel ไว้เด็ก
เดี๋ยวไปโอนนะ เอายืมมา1,000ไงล่ะ ดอกพี่ยังอยู่
ไหนหนาวไหนหนาว
ซื้อไปได้มันสิเอาตรงซองใหญ่
เปาก็อ่างเปาทองแดงครับ
เอิงจับกลางก่อนไหม อ๋อไปเลี้ยวตรงนี้ ไม่หมด กะหล่ำไม่มีใช่ไหม อ๋อเธอ
น่ากินใช่ไหม
ตัวเบเด้เลย
เอาไปตำน้ำพริก
มาเลยจ้า
ใครตำ
แกงไอ้นี่แกงอะไรนะ ที่ใส่กุ้งสดอ่ะ
แกงเลียง
เออ อะไรจ้าดูมาเลยค่ะ น้ำเทียนเค็ม200 บาท200อ่ะ
ทูบเนี่ย คืออ๋อเหรอเดี๋ยวนี้เขาไม่จุดกันแล้วใช่ไหม อ๋อ เนี่ยป้าอยากได้จังเลยอันเนี้ยเออ
เอาสิ
ไอร้านข้างนอกพวงเล็กอะ250นะ
อันนี้ก็
พวงเนี้ย
ข้างนอกอันเนี้ย500ข้างนอกอ่ะ500นะ
พวงเนี้ย
อันนี้200 นี่ไง
200 ที่500นั่นพวงใหญ่กว่านี้หน่อย จ้ะ นี่
เนี่ย200 ก็สวย
อันนี้พวง 200
อันหนึ่งหรือคู่ อันหนึ่ง
คู่สิเขาต้องซื้อคู่สิ
อันนี้เท่าไหร่คะ 250 อันนี้เขียน200
อ๋อ อันนี้ละจ้ะ
ต่ออันใช่ไหมคะ
200หมดเลย
ต่ออันหรือคู่ ต่ออันค่ะต่อเส้น
ต่อเส้นสวย อ๋อเขาเส้นละสอง
เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน เอ้ยเออบะหมี่ก่อน เพราะคุณนายก็ซื้อทุกเทศกาลนี่เหรอคริสต์มาสฉันก็ซื้ออะไร
ไม่มี หัวอย่างเดียวอ่ะ
สมบูรณ์เอาไหมอ่ะ
ครับพ่อ อ๋อนี่ไงที่เขาเอาไปผูกกับป้า
ใช่
อันละ5 บาท
เอาไปผูกกับอะไร
อันละ
80เบอร์ 5
อ๋อ80โทษที
เป็นเบอร์ number
อ๋อเบอร์3เราบอกอันละ5 บาทเฉยเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะที่บ้านชุมทางนี่ค่ะพี่ แห้งน้ำค่ะมีจุดกลางค่ะ ข้างในบ้านว่างๆเลยนะคะขวามือค่ะ
พริกเอาไหม
เอาสี่ห่อป้าอันสั่งไปเลย บะหมี่เจ็บกัง เตาถ่าน โอ้ คนแน่นเลยทุกคน ลองดูลองดู เนี่ยเป็นร้านโบราณ เนี้ย คนเยอะมากเลยเนาะ เป็นร้านเก่าแก่กี่ปีแล้วเนี่ย40
ไม่อะมากกว่านั้น
50 เหรอ80 ปี
อืม
แต่เนี่ยคงความเตาถ่านอยู่เนาะ โอ้ยกว่าจะกดติดกว่าจะอะไรใดๆ อุ้ยขนมเปี๊ยะเมื่อกี้เราผ่านร้านนี้ไหมป้าฝั่งนู้นใช่ไหม เดี๋ยวต้องโดนขนมเปี๊ยะอีก
ฝั่งนู้น
อืม ชา ไปแล้วค่ะ ซื้อเสบียงได้เสบียงกลับบ้านแล้วไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแวะซื้อขนมเปี๊ยะ อ๋อป้าอึ่งจะซื้อข้าวต้มเนาะ
พับพาชัย
ไม่ใช่เยาวราช
ไม่ใช่อ่ะมันก็ใช่กันหมดอ่ะ
มันก็เป็น
ปอเต็กตึง
ปอเต็กตึง จะถามว่าเยาวราชไหมก็เยาวราชแหละแต่เยาวราชอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ใช่
เออ อันนี้ ประมาณนี้แหละ นี่เลยพับพาชัย แรงอ่ะเดินไวมากเลยค่ะ มาปานอันไหนห่อเจี๊ยะ อันไหนดีเออชาไทยถั่วแดงฟักเค็ม มันม่วงเผือก โอเคเดี๋ยวซื้อขนมก่อน อันไหนตู้นู้นกับตู้นี้เหมือนกันใช่ไหม
พี่ไม่รู้ติ๊กไอ้หนม
เฮ้ย นี่ เอาไหมหัวหมูมีปลาหมึก
ติ๊กเขามีก้อนหนึ่งด้วย
ฮะ เอาฟักสี่กับทุเรียนสี่
เอาบอกเขาเลย
ก้อนเงินก้อน
คืออะไรวะเนี่ยหูยู่เหรอนี่คืออะไร ถั่วไข่เค็ม ถั่วไข่เค็มสี่ฟักสี่ทุเรียนสี่โอเค
น้องรับออเดอร์หน่อยค่ะ
เออโอเคเอาถั่วสี่ แล้วก็ทุเรียนสี่ ก็ได้เนาะอันไหนอร่อยกว่ากันอันไหนโบราณ
อันนี้ค่ะสี่
ไม่เป็นไรแค่นั้นน่ะได้แล้ว
เอาอะไรอีกวะติ๊กที่ฟังไว้อ่ะฟักเหรอ
แล้วก็ฟักสี่ จ้า แค่นั้น
แล้วเอานี่หยอดไปให้พี่อันนึงก้อนเงินก้อนทองทุเรียนหนึ่ง พี่เอาอัน
ก้อนเงินก้อนทอง
อันนี้คนนี้จบ
อ่ะอันนู้นเออเดี๋ยวแยกไป
แยกสิ
ไม่กินด้วย
156ค่ะ
ไม่ถูกปากเขาก็ไม่เอา
ไปซื้อขนมเสร็จแล้ว
มันจะมีบะหมี่ที่ใส่น้ำแข็งอะอร่อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์ฉันมันรูดไป
มันเป็นแบบ เออเป็นรุ่นๆอ่ะมันเหมือนแป้งมันอ่ะมันไม่ใช่แบบบะหมี่เลยอ่ะอันนู้นบะหมี่เลยไง อันนั้นมันไม่ใช่บะหมี่เล็กๆเลยอ่ะ
ปลาต้องโกะน่ากิน
เข้าไปนั่งก่อน
ข้าวต้ม กระดูกหมู
ข้าวต้มกระดูก กลับบ้านสาม ไม่ใส่จ้า
ตั้งครับ ประมาณนี้นะคะ จบคลิปแล้ว จบที่ร้านข้าวต้มกระดูกหมู ตรงข้างวัดอะไร
ข้างมูลนิธิ
ข้างมูลนิธิร่วมกตัญญู
หรือไต้ฮกกง
อ่ะ
หรือไต้ฮกกงพูดไปเลย
ประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเค บ๊ายบาย